คุณครับ รู้จักแนนไหม รู้จักแนนไหม แนนอะแนน
ไม่รู้จักค่ะรู้จักแค่แอนขายเพชรขายพลอยขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย
เลอะเทอะแนนเป็นชิปที่เก็บข้อมูลสำหรับเครื่อง Mac Flash Storage วางติดมากับเมนบอร์ด แต่มีประสิทธิภาพในการทำงานสูง แน่นอนว่าการโอนถ่ายข้อมูลว่องไวกว่าฮาร์ดดิสก์ที่น้องแอนใช้อยู่บนดอยปุยสำหรับ MacBook Pro 13 นิ้ว a2159 ของเดิมมีความจุอยู่ 128 GB ซึ่งน้อยมาก อัปเกรดเพิ่มเป็นข้างละ 256 GB เป็น 512 GB ไม่ต้องเปลี่ยนบอร์ด เราใช้เครื่องเป่าลมร้อน ควบคุมความร้อนคงที่ แรงลมที่ control ได้จาก h a g o เห็นบอร์ดเล็กๆ แบบนี้นะครับ เราตรวจสอบแบบละเอียดยิบผ่านเลนส์กล้อง microscope ของไลกาอุปกรณ์ดีๆ ก็ไม่เท่ากับความละเอียดและความรอบคอบของช่างฮาร์ดครับ ด้วยประสบการณ์และความชำนาญ ก่อนหน้านี้ก็ทำการ reball ตีกาวทำให้ขาของอุปกรณ์แต่ละตัวแนบแน่นสนิทซึ่งใต้ชิปเหล่านี้จะมีกาวดำที่ติดฝังอยู่ ก่อนจับวางเนียนๆที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้คุณมั่นใจในคุณภาพที่เราใส่ใจในบริการ ว่าทุกเครื่องเราจะดูแลให้กลับไปดูดี ใช้งานได้เช่นเดิม